รอดมา
ละจะรีสูตร แล้วอยู่ชั้นสองรีสูตรสีน้ำตาล
อืม
Marked a location.
อยู่บ้านหลังเดียวกันนั่นนะ อ๋อฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ก็เต้งยิงแห่
เข้าไหม เหมือนจะเข้านะจ๊ะ
เข้า เข้าจริงอ่ะงาเข้า
เรียบร้อย
<laughs>
วิบวับให้เขาบนหลังคาหน่อยเร็ว วิบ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 วับ airdrop ตกหลังควันก็หาออก ไปเก็บ airdrop ก่อนบ่ ที่จะขึ้นมาแล้วที่จะขึ้นมาแล้วอ๋อมาเอา airdrop โอ้
เรามาขึ้นมาดูซองแอร์ดรอป
เออให้ซ้ำมันปะถ้ามันหันที่ข้างนะฮะนะ เออมันมาหันเลย รถปีกมาแล้วเออยิงกับเขาละยิงกับเขาละ
รอมีคนยิงมัน
เย้
<laughs>
เจอหน่อยสิครับวิบวับให้เขาหน่อยเร็ว เย็ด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 ไม่เปลืองแรงไม่เปลืองแรงนะจ๊ะ
โอ้เสียนอนลอยเตอ
วิบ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 วับ <laughs> ไฟติด <laughs> จันโบนมันอยู่จันโบนหมู <laughs>
อย่าโดนไฟตัวเก่าไอ้สัตว์ ตายมาละ นี่ ไอ้
เออเออ
เสกเข้าหัวมาละ สองตัวอยู่บน
มาเหรอ
ลงมาละลงมาละ
เอ๊
นอนแกนมาแกว่งระเบิดแน่
มันมาโหว่าคิงกับท่านไง
อืม
วิบวับวิบวับกันหน่อยแล้ว yes วิบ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 แวบ100 นัด NAW
นอน แชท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 มาง้างระเบิดแล้วล่ะโดนหัวแม่ง ไอ้บ้านนั่นยิง คนไทยล่ะเออเนี่ยอยู่ในบ้านหน้าเนี่ย หน้าเนี่ยหน้าเนี่ยหน้าเนี่ย
กี่ตัวกี่ตัว
โดดเดี่ยวสาม
ระวังบนตัวระวังบนตัว อ๋อ2-1ไอ้เหี้ย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บออกขวาแล้ว
อืม
วิบวับเลย วิบวิบวิบวับวับ double M4 นะครับ double M4 สโมกเลย
ใช้100 นัดเอาปิดเข้าไป เนี่ยก็กล่อง
โอ้ โคตรโปรอ่ะปืนห้ากระตุกอะต้องได้ซ้ำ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 อ่ะ ไอ้เหี้ย fuck you มันได้กับว่าห้ามมี
มาหมดมา
fuck you อ่ะ ไอ้เหี้ย แต่ยิงมันแม่งกระตุกกึกกักกึกกักอ่ะ
ที่ว่าเปิดโปร